Journey with Euro Cake Unseen Bangkok สนับสนุนโดย Euro Cake อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ อยู่กับฝัน Journey with Euro Cake Unseen Bangkok อีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะว่าทั้งเดือนเนี่ยฝันจะพาไปคาเฟ่เกี่ยวกับรถใช่ไหม แล้วก็ปิดท้ายเดือนนี้นะคะ อย่างสวยหรูค่ะ ฝันพามาที่เลอมองคาเฟ่ย่านบางนานะคะ ที่นี่นะ นอกจากว่าการตกแต่งร้านเขาจะเก๋แล้วนะคะ เขามีเครื่องดื่มที่เป็น signature อุ้ยคอแห้งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า แต่ก่อนจะเข้าไปนะคะ พกยูโรเค้กไว้อุ่นใจทุกการเดินทางจ้าไปค่ะ และตอนนี้ฝันอยู่กับคุณปืนนะคะ สวัสดีค่ะคุณปืนัค่ะ
ครับสวัสดีคร บ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับก็ปืนเคปแมนนะครับครับก็เป็นอ่า Assistant Managing Director ที่เคปแมนนี่ครับ
อืมที่นี่เข้ามาปุ๊บ คือถ้าไม่ได้ดู จี พี เอส เนาะ อู่รถหรือเปล่า หรือคาเฟ่ หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าที่เนี่ยที่เป็นลักษณะของ
คุณปืน
Garage Light ที่เป็น company ของสำนักแต่งรถด้วยแล้วก็เราจะมี
อืม อืม
Business Unit หลายๆ อย่างที่อยู่ในแบบ space นี้
อื
อ่าก็เป็นสำนักแต่งรถเป็นคาเฟ่เป็นบริษัทเป็น warehouse
ม อืม ค่ะ อืม โอ้โห
ด้วย
อ๋อแล้วชื่อร้านล่ะเลอมัง
ใช่ครับ
ปกติเราก็ต้องแบบเฮ้ยสนามแข่งรถหรืออะไรอย่างงี้
อ่าก็ด้วยความที่พี่บอมอ่าก็คือ เอ็ม ดี ที่เนี่ยเขาชอบเลอมังสนามแข่งรถเลอมังเป็นพิเศษอ่าก็เลยมีคอนเซปต์ที่ว่าเราอยากจะทำ
ค่ะ อืม
space ตรงเนี้ยให้แบบเหมือนเราว่าเราอยู่ในคาเฟ่ในสนามแข่งรถนะเพราะว่าการเข้ามาคือคนก็เข้ามาเสพแบบรถสวยๆรถแข่งหรืออะไรแบบเนี้ยที่ที่มันเป็นโปรเจกต์ของทาง
อืมอืม
garage ด้วย
ค่ะ
ที่เราทำอยู่เรื่อยๆ
อืม
อ่าพอเข้ามาเสร็จเอ้ยก็เหมือนเข้ามาในคาเฟ่หนึ่งที่เล่าเรื่องของสนามแข่งรถมีรูปภาพมี
อืมอืม
accessory ต่างๆที่เล่าเรื่อง
ค่ะ เออ
ของตัวเลอมังคาเฟ่เข้ามาครับ
ค่ะ ชอบคอนเซปต์เขามากเลย แต่ว่าที่ฝันเกริ่นไปคือเครื่องดื่มที่นี่เขามี signature ใช่ไหม
ใช่ครับอย่าง
เดี๋ยวขอลองชิม
ใช่ก็อย่างที่เนี่ยพอคอนเซปต์เป็นเลอมังคาเฟ่ใช่ไหมครับแล้วเวลาเขาแข่งรถเสร็จ
ค่ะ อืม
หนึ่งรายการหนึ่ง leg เนี่ยเขาก็จะเปิดแชมเปญเปิดกันอ่าประมาณนั้นเราก็เลยใช่เราก็ติ้งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยกาแฟกับแชมเปญมัน
ค่ะ เออเรามีด้วยเหรอ อ่ะ
สามารถที่จะ mix กันได้ไหมแต่อันเนี้ยเดี๋ยวต้องถามบาริสต้า
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอไปถามบาริต้านะ
<laughs> เพราะว่า ได้ครับโอเคคร
โอเค งั้นขอบคุณคุณปืนก่อนัค่ะ
บ
ไป เราไปชิมกันค่ะ และตอนนี้ฝันอยู่กับบาริสต้าสาวสวยคุณไมค์นะคะ สวัสดีค่ะคุณไมค์ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณปืนแอบ
อืม
บอกมาแล้วว่าคือที่นี่เรามีเครื่องดื่มที่ลิงก์กับ
ค่ะ
สถานที่อ่า
ลิงก์กับกาแฟใช่
เป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรบ้าง
ก็เป็นเมนู signature ของที่ร้านนะคะก็จะเป็นอ่าแชมเปญค่ะกาแฟแชมเปญที่อ่าไม่มีแอลกอฮอล์เลยคือเราใช้โซดาค่ะมันจะมีความซ่าใช่ของโซดาแล้วก็มี
ค่ะ อือฮึ
mix berry นิดนึงเพื่อให้มีรู้สึกว่าเหมือนมีแชมเปญแล้วก็ความซ่าของโซดาค่ะ
อ่า อ๋อ
ใช่
ซ่าซ่าสดชื่นเลยก็ใส่กาแฟเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่งั้นวันนี้ฝันขอเป็นตัว
ใช
Coffee Champagne
ได้ค่ะโอเค
นะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะ ว้าวน่ากินมากแอบชิมเลยแล้วกัน อืม สดชื่นมากๆเลยค่ะนี่คือ Coffee Champagne แต่ไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่ค่ะ
อือหื อไอเดียเก๋มากๆเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอบคุณคุณไมค์ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งจิบชิวๆกันดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้โห สนุกมากๆเลยนะคะกับที่นี่ค่ะเป็นยังไงคะสัปดาห์สุดท้ายของการที่ฝันพาไปคาเฟ่รถโอ้โหถูกใจแน่นอนเลยใช่ไหมคะสำหรับครั้งหน้านะคะอยากจะให้ Journey with Euro Cake Unseen Bangkok พาไปที่ไหนนะคะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้สนุกมากๆเลยเราขอไปเล่นต่อก่อนนะคะไปเจอกับพี่เดือเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ คอแห้งมากเลยค่ะขอน้ำหน่อยพี่ปั๊มเฮิร์ช มาเติมพลังด้วยขอขนมด้วยค่ะ ว้าวพกยูโรเค้กเอาไว้อุ่นใจทุกการเดินทางค่ะ